ครับพี่น้องครับเสียงรถกิ๊กกิ๊กครับมาเลยครับอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับเดินทางมาจากอุบลนะครับแล้วมาแวะบ้าน นะครับมากินข้าวง่ายสก่อนยังสิไปงาน อาบ้านคลองเจริญมื้อนี้ก็ได้เนาะเป็นมือโฮมบุญเพิ่นสำหรับพี่น้องเด้อเอามีเวลาเวลาก็ไปเป็นหมู่กันนะมื้อนี้เด้อมื้อนี้มา หลายถามแล้วว่าสมาสามคนมาสั่นไปฮับเราจะข้าวกันพี่น้องครับ อาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมก็เราก็บ่เคยมาบ้านผมจักเทื่อ แล้วก็อยากมาหาอยากมาเล่นน้ำอยากมาเห็นมาฮู้ ว่าบ้านน้องหนูอยู่จังไดว่าซั่นเอา ครับพี่น้องครับก็อันนี้ก็ผู้ที่เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่นมีเอ้บารมีก็มาเหยียบเฮียนเหยียบซ่านก็ดีอกดีใจครับ นี่คืออาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริม <laughs> เรื่องหุ่นเราก็งูพี่น้อง เออเอากัน สิ่งที่พี่น้องย่านสุขุสุคนนั่นล่ะเอาระมัดระวังซอยกันพี่น้องครับ ครับเอานี่ก็คือจัง พี่น้องได้เห็นอยู่เนาะกับบ้านช่องห้องหอเราก็ท่วงอยู่ดอกว่าเออเฮ็ดหยังหลังไงแท้ว่าซั่น ก็อันนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้คำนี้มาเฮาก็เอาก็ดีใจนะครับเพิ่นว่ามอง ก็บ้านเฮามันก็สิบ่ซ้ำน้อยซ้ำใหญ่ดอก เพิ่นก็สิมองไปแต่ว่าเพิ่นว่าเว้ามาจังซี่เฮาก็ดีใจครับพี่น้องครับ เออแล้วอ่านหนังสือเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังโอ้ เจ้ามาได้ อ่าสร้างเพียกอยู่ในแท้อ้าวแล้วก็เว้าไปเนาะตามภาษาเราล่ะ คิดว่าจังได ถ้ามันข่อยมาพี่มนต์ทั้งพี่กันแล้วจังมองแล้วก็ดีได้แล้วว่า <laughs> แล้วก็เว้าตามภาษาเราล่ะโอ้เออ แล้วเราคนอารมณ์ดีเนาะหูจักมากี้มา อ่าแกนกับเรานะครับหูจักอารมณ์หูจักนิสัยของเราอยู่ เจ้ามาหาซอกกันในอาแต่ว่าสิเอาพี่น้องย่างก็ว่าคุยกันทั้งในพุ่นละครับพี่น้องครับ
โอ้ย เพิ่นว่าลมเอ้ยลมลมหนาวมาถึงแล้วเดือนธันวาใกล้ปีใหม่นั้น ผมฉลาดน้อยขออวยพรชัย ให้พ่อแม่พี่น้อง เจริญมัน แม่นหมื่นปีบุญเฮามีอ้อยโอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ย ลาน้อง นั่น เอิ้นหาลมแล้วแม่
กูจะถวายพ่อเทพกูเด้
มันแก่ไปรึพ่อ
แกเนี่ย
คันแก่แล้วหนู เดี๋ยวหนูสิตัดให้พ่อ <chuckles>
สุดก่อนผมไปมันเป็นหลายๆผมก็แก้ไปพี่สาวอยู่ลมพุ่นเด้ กล้วย
อืม
มันกินบ่ทันแบบบางห้องนี่ผมก็สู้ให้สู้ให้ป๋าหมดผมมันมันสุกเลย
ที่แรกที่แรกจังใดจังได้มา พ่อพุ่น ข่อยบ่ทันถามเจ้าเด้ ให้ข่อยสัมภาษณ์เจ้าแหน่เห็นว่าก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยวที่สัมภาษณ์เจ้าสัมภาษณ์ข่อยข่อยก็ยังบอกอยู่
ว่า
ข่อยสัมภาษณ์เจ้าเจ้า บอกข่อยจักเทื่อ
บ่ทันได้คุยกันคือว่าล่ะ
มาฮอดจักทุ่มเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อคืนมาเจ้าขดแจนฮอดจักทุ่ม
สองทุ่ม สองทุ่มกว่า
สองทุ่มกว่าว่าน่ะ
อ๋อ
มันน่ะ มื้อหนึ่งปลาอั่นปลาฮะ
อัน มา มาฮอดธกสกับไปพุ่นเด้ ไปฮอดไปฮอดรอวัดกับโคกไปฮอดวัดที่ออกไปพุ่น เดี๋ยวแต่สงสัยถามป้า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 มานี่
เออ
ให้ถามเนี่ยทางอันไปบ้านบุญท่านไปทางไหนอะ
เออ
อัน โอ้ยอันนี้มันสิไป อันน้ำสมแล้วว่าซั่นแล้วว่า หลบเด้อหลบไปธกสแล้วก็เลี้ยวขวาไปไปบ้านจักหกกิโลนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ มันทางสมดีเข้ามาตัว
เออ
บ่คันตั้ง จี พี เอส เป็นแค่พิมพ์คำว่าใหญ่หน้ายานก็มาฮอดแล้ว
ผมตั้งหมุดไว้หน้าบ้านนี่ล่ะคันพิมพ์ว่าบ้านใหญ่ในยานฮอดมับรถ
อัน หาอีสิริบ่พอ
เอ้า
อีสิริบ่พอ
กด พิมพ์มาละพิมพ์บ้านใหญ่นี่คือผมตั้งหมุดอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะ
อืม
เอามาลงอยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้กล้วยใหญ่เนาะ
แน่นครับ
อันนี้ปลาปามใหญ่
เอาปาน
โอ้
<laughs> ก็มันช่วงระยะหน้าฝนเล็งมันยังสิหมากดก
โอ
อันนี้ผมตัด้ไปหลายก็คือมัน
อะไรเนี่ย
อืม คือคะแรงน้ำมันเขามันก็หมากบ่ดก
บ่มันธรรมดาตัว ใหญ่หนาย่านนี่
โอ้ยผมก็เฮ็ดตามภาษาผมเนาะ
บ่แล้ว ผู้นี้แล้วผู้พาเฮ็ดนี่
หนูปลูกไว้แต่ ช่วงนั้นหนูหาหา
อืมโอ้ยสุดยอดเลย
ผมว่าสิไปไปหาเจ้ามันผมไปบ่ถึกว่ะ
พ่อบ่เห็นหรอ
ผมว่าสิไปไปหาเจ้าอยู่บ้านมื้อนึงผมไปบ่ถึก
เจ้าสิไปคอยคอยไปพุ่น คอยบ่ได้อยู่คอยลบไปลบมาคอยบ้านนี่คอยตื่นมาเช้าคอยสิไปแต่ดึก
เนี่ย
เจ้าเจ้าสิไปหาคอย คอยนอนแล้วคอยสิลุกแต่ดึก กลัวว่าอย่าอย่ามาเด้อ
เออ
คอยสินอนเขาว่า
เออ
เพราะว่าคอยตีสามคนก็ไปเห็นนะ
ที่สามไว้แล้ว
อืม
เออ
กันดอก
มามามาหลังที่มามามาฮะ
โอ้ มันเป็นธรรมดาตัว
อากาศดีเนี่ย
ย่ ย่ำนั่นน้ำเต็มสิเด้
อืม
เขาเขาเอ่ยเขายังนี่
ผู้สร้างกับปลาสร้างเบิดเลยนี่หนู
โอ้
เขาไปคุณอ่ะสอดไปหน้าดวงสิบสิบสี่กิโลเลย
สิบสี่
เออนาดวงนอนอยู่นี่เนาะ
เอากี่นี่ไปหน้าดวงสิบสี่กิโลเท่าไหร่
ใส่ไอ้วัดไอ้อาจารย์ อุดรอยู่ทางไหนบ้างนี่
วัดเพื่อก่อน
อาจารย์อุดร
อุดร
ไปทางน้ำสม
โอ้
ลูก พระลูกชายไม่ใช่วีลูกชายพระเยปอนี่แหละ
เอาก็ไปเซ็นพูดแล้วน้ำสมอ่ะมองเซ็นเดียว
สุนั้นออกจากวัดเล่ามาเขาเข้าสู่วัดคูหาเขาไปยังได้บุญเราออกไปพุ่น
อืม
อืมบุญไม่อยู่ในจินตัวนี้ โอ้
อากาศดีอยู่นี่
เออเอา
โอ้ยมันก็ดีเลยนะเลย
กำลังคุยกับ
คันคันฝนตกนี่หมอกเต็มเลยเดี๋ยวบ่เห็นฮอดภูค่ะ
พี่ปอย
อืม
น่าเก็บเห็ดบัดนี้เห็ด
บ่ได้แท้ บ่ได้แท้เอาข่อยมาจากสี่ตัวจะนี่
โทรหาหรอ
มันธรรมดาตัวนี้ เอาค่อย
นั่ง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 
เอาใหญ่ค่อยเฮ้ยค่อยนั่งจังได๋ค่อยเบิ่งอันนี้อันนี้อยู่
จักแล้วยังปวดขาเนาะ
บ่เดียว
แล้วมาอ่อนซ่อน
ค่อยไกลปวดขาได้ค่อย
กายปวดขาเลย
เออ ม้วนกำลังสิเข้าหกสิบนี่
โอ
สิได้ปวดโลด้
ย
คันม้วนเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วเศร้าแล้ว
ความเสียว่ากำลังสิเข้าหกสิบอ่ะ
อืมครับสิเข้าหกสิบแล้วเริ่มปวดแล้วล่ะพวกเจ้า
เออ
ตาก็เริ่มฟางแล้ว
เอ้ยเร็วนี้ดีเนี่ยตาฟางเลยเดี๋ยวผมก็ได้
เกินเกิน อืม เฮามันกลายแล้ว
แมน
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ใส่แว่นตายาก
โอ้ยของผมตาฟางเลยสิแสงแดดมั่วหมดเลย
ส่วนหูจักว่ามันขึ้นมาพุ่นแล้ว
โอ้มันขึ้นมาเองวะ
แต่จริงเฮาขึ้นนั่นแหละ มันขึ้นมาเด้
อ๋อ
ห้างมดแดงห้างนั้นก็ข้างยากหลาย
โอ้
พูดอ่ะบ่บ่ได้แง่ห้างบ่ได้ห้างละจนจนแห้งทิ่มเลยเว้ย
ไป
โอ
แง่จะได้เป็นบักสอ้งถ้วยพอเลย
ธรรมดาตัวนี้
เขาก็ปลูกนี่ก็ได้ซึ่งเด็ดออกอย่ามันตาย
อืม
ปลูกปีไก่
เพื่อนนี้กัน นี่แหละว่ามี โอ้พ่อใหญ่ปอนี่คือสิมีความสุขเนาะท่าน
โอ้
จักมีบ่มีแล้วเห็นบ่บักฮง
เออ
คันมันสุขมันเป็นไดล้น
รถ <laughs> โอ้คือบ่หุ่งเตี๋ย
แม่น
เออเนาะ
ความสุขมันมันหลายหลายบักฮงมันเป็นจังไดคันมันสุข
เออ
คันมีความสุขแล้วมันล้นมันห่วงดู
เออ
อืม
หุ่งเตี๋ย
อันนี้คือ บ้าน ใหญ่หน้ายาน
พูดเชี่ยหนึ่งว่ามันบ่ทันแก่วะ
ตลก
นี่วะ
ดังอีสาน
พูดกล้วยเชี่ยหนึ่งมันบ่ทันแก่
ได้มายามเพิ่น ได้มายามเพิ่นบ่เคยได้ยินแต่ว่าเพิ่นมาอยู่สุวรรณคูหา
เออ
เออซอกหาเอาเกียบตาย
เอา
หลงทางมาลุงบึงเปิดมาหอหันเด้อ
เออ
ว่าหอนี้เด้อ ถามไปเรื่อย
เออ
ผู้ลางคนก็ว่าผู้ใดมาคือบักปอสลาดแท้เพิ่นว่า
เออนั่น
โอ้ย
พวกบักควสลัดพอดี
เออหัวหัวบักปอสลาด เท่าที่เจ็ดสิบห้าปีนี้มาเอิ้นบักปอสลาดน้อยอยู่
เอาเบิ่ง เนาะ ว่ากู
หลงทีบหลงแดนว่าซัวสิฮอดถามมาตัว ได้ยินแต่ว่าเพิ่นมาอยู่สุวรรณคูหาบ่เห็นจักเทื่อบัดนี้มาเห็นแล้ว
เป็นแล้ว
เออนี่ละธรรมเพิ่นอยู่ เป็นตาอยู่เด้อล่ะ มันเป็นมันมีผู้พาอยู่ก่อนมันสิเป็นตาอยู่นี่
อยู่อยู่ได้บ่คันอยู่เสียเจ้า
อยู่ได้อยู่คันมีธรรมพาอยู่
โอ้ยทำว่าอยู่
อันนี้ก็ต้น หมาก
ต้นบักต้นผักติ้ว
ติ้ว นี่ของกิน
ติ้วสมไหมครับ
ติ้วส้มแกงใส่ปลา
ไว้จะใส่แกงเห็ดยามเห็ดเนาะ
เออแกงใส่เห็ดย่ามเห็ดใหม่
ครับเพราะว่านี่เฮ็ดหลายขนาดนี้
ๆเออ อันนี้หลังบ้านเด้อครับนี่หลังบ้านแถวนี้ อันนั้นต้นกล้วยต้นอ้อยอันนั้นต้นปลาปามนี่หมดตัวแนว ของพ่อใหญ่ปอว่ามีจักแนว
เอ้าพ่อปอบ่มีสวนปลูกติ
เอา
บอย นี่อยู่มุกดาหารก็บ่ไปปลูกเขาอีตะลูกตะหลานปลูกอ้อย
บ่
หลังปีก็ปลูกอ้อยหลังปีก็ปลูกมัน
อ๋อ
มันนั่น
เขาให้ยอกไร่ละล้านกว่าบาท
เออโอ้ยใครเถอะ
มีอยู่สี่ไร่
คุณ
ปีนี้ที่โควิด ห่วยเงินมันคือหมดแล้วอยู่ธนาคารว่าสัน
เออ
นั่งไปย้อนออกยักไร่เนี่ยนะว่าสันก็เลยไปย้อนออก อพอดีย้อนออกพอย้อนออกให้หลานเจ้าของ
เอา
เขาพในนะบาง แปดแสนกว่าแปดแสนก็เฮ็ดสันตัวให้หลานไปสันเดี๋ยวเขาเขาเฮ็ดหม่อง
เออ
ไว้ปุ๋ย
โอ้ไอ้ปุ๋ย
อืมเขากำลังสร้างหม่องไว้ปุ๋ยให้เขาไปไล่ไล่หนึ่งก็แปดสิบสองงาน
โอ้
ยังอยู่สามไร่ก็หกสิบสองงาน กับ หอลาบโอ้ยสมป ตองกายบ้างเลย
พูดอะ
อยู่แถว โอ้
ตามภาษาตามภาษา
ย เป็นแต่อยู่เว้ย เย็นอากาศเย็นดีสะพอเอาไงแล้วจกมาอยู่พี่ หลายกว่า
เขาเลี้ยงได้อีก
เรื่องนี้สร้างเผือกงานินนี่แหละอยู่
เนี่ย
อยู่เขาเขายังกว่านี้
ฮะเขาคู่สร้าง
เขาผู้สร้าง
เออ
เสื่องผักก็ สร้างเผือกงานิน
เออ
สร้างเผือกงานินเนี่ยมีแต่อยู่ในพระเวสสันดรเด้
เออ
เผือกสร้างเผือกงานิน
วันนี้จะได้ว่าไม่เกิดที่พี่มัน
บ้านนี้ อยู่เขาชิโดกด อันนี้มาอยู่ เขาสร้าง
พวกเขาสร้าง
ผู้เขาสร้าง ตัวเขตกับ ผู้ดวงโอ้
กับหน้าดวง
กับหน้าดวง
ครับ
หน้าดวงอยู่ทางนี้เนาะ
แมน
ทางนี้สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิคู่หาอยู่ทางนี้
แมน
บันผือยังพุ่น
ครับ
น้ำโสมอยู่ทางนี้
นำสมไปพุ่นละต้อยพุ่นที่วัดผืออยู่พี่
โอ้
ไปดิวิ่งเลยนี่ไปนี่
หน้ากลางอยู่นี่บ่
หน้ากลางอยู่ทั้งพี่
บ้านอี บ้านสบายแพ้บ่สด
เออแมน
เออ
ที่เจ้ามางานศพมัน
น้องตายแล้วก็
ผมโมโหบ่มีคนบอกผมเนาะ
บ่ได้แวน้องตายแล้วก็บ่แวเอี้ยก็มาตายอีก
เอา
ดีใจนะ อืม อันนี้มันยังนี่
สายไฟ
โอโตสายไฟ
สายไฟปั้นไดน้ำครับ
สระน้ำประจำในไร่นาขนาด
สระโครงการ
ความจุ
สายของการแต่ว่าฮะ
เหมือนตาตาดีเด้ ตายังอ่านได้อยู่เด้นะกรมพัฒนาที่ดินรหัสนพ
โอ้
เก้าเก้าหนึ่งพูน
หมดโอ้
ตาคอย
โอเคอยู่สายตา
ตาสาคอย แต่ตอน เขาหกสิบนั่น บ่ค่อย เห็นแล้วค่อยมาตัวเหลือเห็นแต่หางมันทนได้ทันที
บุญ
ธรรมดาเลย
เหลือแต่หางมันสิ
เดี๋ยวเห็นแต่หางมัน
โอ้
เดี๋ยวนี้เห็นหมดถึงแนว
เห็นหอนหูจริงปิง
หมดงูจริงปิง
โอ้หนอ
โอ้อดีตสวนดอกไม้ อันนั้นต้นฟักขา
ปากกา
เกียงนี่ไหมเอาผู้สร้างเอา เออผู้สร้าง
สร้าง
อืม อันนั้นเล่าไผนั่น
เล่าผมนี่ละ
เล่าใส่หยัง
เล่าเสียเขา
เขาสิมเล่าเนาะ
เขาเตรียมเล่าแม่น
เขาจะเล่า โอ้ บ่ธรรมดาเด้
ก็เฮ็ดมาที่ชัยภูมิหมดเลยนะ หน้าผมอยู่ชัยภูมิหมดเลยแกมาแต่พุ่น
โอ้เจมาเถอะ
ให้ร้านเฮ็ด ให้เฮ็ดปันกันเขาก็
ได้ยินว่า น้องไผ่ว่า เฮียนเฮ็ดไว้ก็มีผู้อยู่
เออ
คันเสียเขาเศร้าก็ยันเขาเอาของหนี ก็เลยปิดทิ้งไว้
คือทีมไว้
โอ้
ของกระเทียมอยู่เนี่ย
อยู่อำเภอบ้านแท่น
คือมันแทน
อำเภอบ้านแท่นมันอยู่เขต หนองเรือพี่เด้เขตขอนแก่น
เออมันติดเขตเขตที่เขตต้องเรือล่ะ
มันก็บ่ขึ้นขอนแก่นโลด
มันคนมันแดนกันจังหวัดเด้
บ้านแท่นนี่มักมักอายลำแท้ๆเด้
น้อย
โอ้ย
อันนี้ก็ครับ พักแป้นป้าพักแป้นซั่น
บ้านแท่น อืม โอ้ปลาปามนี่
นี่คันต้นมันดกเขาก็เป็นนะ
มึงถ่ายมึงถ่ายปลาปานบ่หำ
ฮะ
นี่คันต้นมันดก
ถ่ายแล้วเนาะ
เห็นบ่ซั่นต้นมันโดกเห็นบ่พุ่น อันผู้รู้พี่แม่นเบิดเลยอ้อมมัน
ว่าอย่างเดียวกูสิไปอวดไปยังมุกสนุกมันสิว่ากูบ่เห็น ว่ามาบ้านเอาฮอดบ้านเอาใหญ่แล้วบ่เราเพิ่นว่า
เออ
โทรมา
ฟังฝุ่นก็เป็นเล้าไก่
ฝนตกบ่เซาเดี๋ยวนี้
อ่านั่นก็นั่นก็
อืม
ไข่ไก่น่ะเลี้ยงกินไข่มันนั่นน่ะ
อืม
อันนี้ แล้วมันก็พ่อบ่พ่อบ่ได้ซื้อเขาดอกบ่มันเฮ็ดหลายโพด
อืม
ไข่ก็ได้ แล้วปูปลาเนี่ยบ่บ่อยาก
โอ้ยมันธรรมดาเด้เนาะ
มันหลายหลาย
สร้าง สร้างเผือก สร้างเผือกผ้ามา
เอาก็คือเฮ็ดพื้นว่าน่ะเอียงก็เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหม
อ๋อ มันก็ถึกแล้ว อันนี้ อันนี้ บ่ก็เฮ็ดดีแท้นี่
นั่งกินข้าวรีสอร์ทน้อย
ผมนั่งกินข้าวหมองนอนก็มี
หมองนอนก็มี
อันอะไอ้เหย้าเพิ่นมานี่จักเที่ยวบ่
บ่ บ่มาอีกเที่ย
สู่เฮาบ่ได้ซั่น
จ้า
<laughs> บ่บ่
ปลูกปีกายเด้น่ะทุเรียนน่ะ
เพราะเราบ่ทันมาปานผมเสีย
แท็ก แท็กซี่มานี่จักเที่ยวบ่
มาแต่ขึ้นบ้านใหม่พุ่นล่ะ
โอ
มาแต่ช่วงแต่ว่ามันบ่ทันต่อเติมหลายปานนี้
้
มาแต่เปิดบ้านใหม่ซื่อขึ้นบ้านใหม่ซื่อๆ
อืม
ยังมือเว้น
ไอ้ใช่สุแพทย์ล่ะ
บ่เคยมาจักเที่ย
แล้วเอาแล้วเมื่อส่วนมื้อนี้มาเนี่ย
<laughs> สวนมาหยัง
ส่วนมากินข้าวซื่อๆนี่แหละ
บอกเขาเจ้ามาอยู่
มาแล้วก็ถ่ายรูปไป
เขาเจ้าก็บ่ นั่นมาเนาะเขาเจ้าก็มีแต่ว่ามันไกลมีแต่ผมเลยเที่ยวมาหาเขาเจ้า
อืม ไก่ก็มาตัวยืมกันเนาะ
จังว่าผมก็ว่าโอ๊ย
เฮาเนี่ยกลางคืนมาเด้อ เฮาก็ เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นี่
เออเออ
เปิดเบิ่ง
<laughs>
หมอนี่ก็ตายแล้ว
เออ
หมอนี่ก็ตายแล้ว
นั่น
หมอนี่ก็ตายแล้วหมอนี่ก็ตายแล้วหมอนั่นก็ตายแล้ว นั่งเอาใหญ่ยังปอสลวด
<laughs>
ยังเอ่อ
แท็กซี่
แท็กซี่ยัง
ใส่ซุ้มแพ
อันใส่สุมแพ
อืม
หมอนั่นเล่นน้ำกันตายมาแล้วเขาว่า
<laughs>
จังว่าโอ้ก็เบิ่งแล้วน่ะเบิ่งเว้าแล้วก็หัวซะแล้วเจ้าของ
เออ นี่แต่คนถามผมเหรอห้วยหมู่ไปบ่แล้วห้วยเขาบ่เฝ้าเด้อวะ
มัน บ่ฟ้าวแล้ว
<laughs> คุณได้เฝ้าไปก่อนหรือว่าซั่นหรอก
แล้วก็บอก บอกว่าอย่าไปหาจองไว้อีก
เออบ่บ่จอง
มันจะมาจอง
อืม
ฮอดยามสิไปเองหรอกบ่ซั่น
เออไปเองหรอกบ่ต้องมาบอกมาส่วน
บ่ต้องมาบอกมาส่วนดอกของม่วนนี่ว่าซั่น ไปโลดผู้ใดฟ้าวแล้วไป
เอ้ยไปยังวะ เอ๊ะ น้ำสมัยสมัยกินจังซี่
พระเจ้า
บ่
ปลูกให้กาแฟเนาะไร่กาแฟ
บ่มี กาแฟอยู่ในโรงก็หลายอยู่ครับ
ทายเอาเด้อพอสิเว้าไปนำ
น้ำน้ำน้ำ
เออน้ำก็สิน้ำนี่ล่ะ
ไว้นี่
อย่าฟ้าวเอามาเอามานี่
พูดอยู่ในกาแฟอยู่ในไอ้ ป้าผมหลายจริงเขาปลูกที่ในโรงแมน
เอาไง
ครับ
เอา เจ้าเจ้าเปิดน้ำให้ข่อยเนี่ย
กินยาบ่
ข่อยสิกินยายาหยังเจ้าว่านี่
ยายัง ยายัง
ข่อยไปงานศพ หัวหน้าคณะลูกแม่ม่วนมาถามว่า โอ้ยปอสลาดเจ้าเจ้าไปกินยาหยังเจ้า คือหนุ่มคือเก่าแท้คือบ่เฒ่าเพิ่นว่า
เออนั่นน่ะ
โอ้ยข่อยมียาดีตัวซั่น
เออนั่นน่ะ
ยาหยังวะปั๊บเดี๋ยวข่อยสิไปเอามาให้ว่าข่อยก็ย่างไปรถข่อยก็เอานี่แหละกล่องสินะมา เอ้าข่อยสิข่อยสิแบ่งเจ้าเด้อ
โอ้
คันข่อยฮักเจ้าเด้อข่อยจึงแบ่งเจ้าคันข่อยบ่ฮักข่อยบ่แบ่งเจ้าเด้อว่าซั่น
เออเออ
นี่ นี่นี่นี่สำคัญเลยนี่อันนี้ก่อนอาหารเด้อเฮาว่า
เออ
อันนี้ก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
เอออันนี้ก่อนอาหารเดี๋ยวข่อยสิกินให้เจ้าเบิ่งว่าซั่นข่อยว่าสิ
เออนั่น
นะเอามาเออ
กินมันก็สิอยากอยากได้นุ่มน้ำอยู่แล้วขันมัน
อยากได้นุ่มแล้วเนี่ย
ขันมันนมอีหลี ขันย้อนยาอีหลีมันไม่กินง่ายปานนั้นนะเนี่ย
เศรษฐกิจก็เป็นเบาหวานคือเราเสียทีเหรอ
เราหอดเป็นน้องผมตรงนี้คันว่าเรียกเมื่อวาน
บ่
บัดนี้ข่อยก็ว่า
เจ้าก็เป็นเรือนมาใหญ่
วันโต
ข่อยก็ว่าจังซี่บัดนี้ นี่ก่อนนี่ล่ะยายาดีที่ข่อยนุ่มซุมื้อข่อยกินซุมื้อนี่
อ่า
นี่กินก่อนอาหาร นี่นี่อันนี้หลังอาหารนี่ สองอันนี้เม็ดใหญ่นี่หลังอาหาร
อ่า
เดี๋ยวข่อยข่อยสิให้เจ้าเด้อ
อ่า
อันนี้ข่อยสิให้อันนี้ข่อยสิให้
เออ
สามอย่างสี่เม็ดนี่แหละเม็ดเม็ดละครึ่งก็มี
เป็นไร
นี่ข่อยก็ใส่กระป๋องมาสิ นี่แหละนี่แหละข่อยกินอันนี้จังหวะหน้าตาข่อยยังหนุ่มยังแนว มันแก้ยังได้นั่นก็แก้เบาหวาน
โอ้
ความดันของกูว่าสิอุ้ยผมเบาผมเบาแล้วอาจารย์ผมเบาแล้วอาจารย์เนี่ยเจ้าว่าเจ้าอยากได้ ยากินนมข่อยกินมานี่ตั้งแต่ หกสิบสองปีเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบห้าปีข่อยกินมาสิบห้าปีแล้วก็ว่า
เออ
มันก็ คนก็ว่าข่อยนมคือเก่าอยู่สิก็กินยานี่ตัว
ผมก็กินอันนี้เดียวกันนี่ละก็ที่คนก็ท่วงเอาเอาเจ้าคือพ่อเฒ่านั่นนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือคนว่า
หมอนี่ว่า เขามาขายนะเขามาขาย
อ่า
ยาแก้นั่นแก้นี่
ครับมันดก
ติดน้ำ
แต่ว่าหมอใหญ่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เพิ่นว่าเป็น โรคเบาหวานนี่
พี่เลย
มันไม่มียารักษาหรอกคุณพ่อ
อ่า อ่า
เอ่อแต่มันก็อยู่กับเราได้
อ่า
แต่เราก็ต้องทำตามปฏิบัติตามหมอสั่ง
อืม
กินยาให้ ถูกต้อง ตามเวลา มันเช็คอย่ากินเข็ดเผ็ดกินมัน อย่าอย่างมันก็อยู่กับเราได้คนแปดสิบเก้าสิบปีก็จะเป็นโรคเบาหวาน
เออ
เยอะแยะ โอ้ว่า อัน <laughs> บาทนพดลเพิ่นเลี้ยงยี่สิบ แม่นบ่ล่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงอัน อ่าเพิ่นเลี้ยงพระนั่นนะ
เออ
ยี่สิบเออวันที่ยี่ทุกวันที่ยี่สิบเดือน
เรื่องพระ
ธันวาทุกปี
เออ
เลี้ยง วันเกิดวงเพิ่นนั่น
เออว่ากดโอเออแม่น
เออเมื่อนั้นเพิ่นเซิ้น เอ่อผอ.โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ไป
เออ
อ้ายก็ไปอ้ายก็ไป หลังเพิ่นจังหน่อย
เออ
ไปมาอาอาอาเพิ่นก็เซิ้นน่ะนั่งไปเห็น เห็นนายแพทย์กวี
เออ
ผอ.โรงเรียน โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นั่งคุยกันอยู่กับยาย ว่าสวัสดีครับท่านผอ.ครับเอาเชิญพ่อเชิญนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งแล้วก็ อัน มันมียายหนึ่งยายบรรทับไว้หินนั่น
เออเป็นไงบ้าง
อัน เป็นยังไงยายสบายดีเหรอโอ
อืม้
ยบ่สบายปานใดดอกคุณหมอ
อ่า
เป็นอะไรแล้ว โอ้ยหายามาให้กินแน่
อืม
ยายนั่นว่ายายยายอยู่บรรทับไว้หินนั่น
เออ
เขาก็นั่งอยู่เขาบ่ทันเป็นเด้เขาบ่ทันเป็นเบาหวานเนี่ย
เออเป็นไง
บาดนี้รถ ยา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 อะไรเป็นอะไรแล้วคุณยาย
อืม
เป็นเบาหวาน
อ่า
เป็นความดัน เป็นไขมันนี่แหละหายามากินแน่คุณหมอ
เออ
มียาบ่ ยายอันนั้นว่า
ยายถามมันละ
ยายถามเขาก็นั่งฟังอยู่เพิ่นเว้ากันเพิ่นเว้ากัน
อ่า อ่า
คุณหมอระวังสิล่ะ ยาย เบาหวานมันไม่เป็นอะไรหรอก
อืม
มันไม่มียารักษาให้หายขาดได้
เออ
แต่มันก็อยู่กับเราได้กินยาตามหมอสั่ง
อ่า
ถึงเวลาหมอนัดให้ไปตรวจเลือดก็ต้องไป ตามหมอสั่งแล้วก็กินยา ประจำ
อืม
อย่ากินเผ็ดอย่ากินมันอย่ากินข้าวเหนียวมากเกินไป
เออ
เฮาได้ อาได้ยินเพิ่นบอกว่าห้วย ในใจว่าโอ้บ่ได้เป็นเบาหวานนี่บ่เศร้าตัวบ่มียารักษาตัว มีแต่กินยา ตามหมอสั่งออกกำลังกายตาม ตามสมควรอาทิตามอายุ
เออ
อ่ามันก็อยู่กับเราได้
เออ
เว้าแล้วก็แล้วไปดอกโอ้ย คันสั้นก็สิกินยาไปตลอดชีวิตที่สันเนาะคุณหมอ
อืม
เออก็กินไปยายไม่เป็นไรหรอก เอออายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็ยังไม่เป็นอะไรหรอกมันอยู่กับเราได้
เออ
เรารักษา มันว่าซั่น
เออ
เจ้าของก็ว่าโอ้มันบ่มียารักษาตัว ว่านี่ก็แล้วไปดอกไอ้ เขาอีบอ้อยขายข้างทางอยู่ท้ายรถนั่นใส่ขวดไว้
อ่าเห็น แล้วน้ำอ้อย น้ำอ้อยเลยนะ
เออ
ซื้อกินที่บ่ล่ะ
เจ้า เจ้าของนี่นึกว่า
นั่น
เอ้าสมัยแต่ก่อนนี่พ่อนี่ผ้าปลูกอ้อยปลูกอ้อยตัดอ้อยแล้วไปอีบอ้อย
อ่า อ่า
เจ้าของนี่เป็นผู้ป้อนอ้อยใส่ห้องอ้อย
อ่า
ให้คุ้ย คุ้ยประมาณน้ำไหลมาไหลลงอ่างเนาะนะ
อ่า
ลางเทียเจ้าของกระซิม ลางเทียกระซิม ซิมมาก็กูจะกูเห็นนี่กูสิซื้อกินก็น่าจะซื้อไปสองขวด กินสองขวดได้ได้เลือกเลย
กินไหนเป็นน้ำตาลขึ้นช่วยเลย
ว้ย ขี่รถออกจากอุบลสิไปงานถาด
นั่น
ว่ามันเศร้าเทียเหี่ยว
เงย
ไปรับอยู่บ้านอาคานั่งก่อนล่ำล่ำบ่จบ
หลงหือหือเมีย
มันเหี่ยวเนี่ยทีละ ล่ำบ่จบก่อนลงเลย
โอ้
ออกมาเหี่ยวเหี่ยวแล้วขึ้นไปล่ำใหม่
เออ
ไป บ้านนี้กูเป็นเบาหวานบ่
เออ
ก็เลยไปโรงพยาบาล ล่มเก้าที่น้องหำล่มเก้าที่น้องอันอยู่ อยู่ทางทิศใต้ทุกมือนี่ แต่ก่อนเป็นโรงแรมสมหลักสมรส
อืม
เดี๋ยวนี้เขาตั้งเป็น โรงพยาบาลลมเก่า
อ่า
อยู่ทางทิศ ที่ ที่ความไปวาริน ตรวจแล้วก็เขาก็เอาเลือดไปตรวจเนาะ
อ่า
ก็นั่งฟังผลเลือด เขาก็หูจักพอหมดนะ
เออ
เล็กน้อยย้อน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะ พอมายังโอ้ยพอมาตรวจเลือดเอาเลือดพอไปตรวจแน่ๆเอาตั้งตรวจบอกฟังผลเลือดจังน้อยประมาณจะ เอ่อ สมองกลัวๆเนี่ยนะ โอ้พองานเขาเหรอ ว่าคนนี่แหละเขาก็ห่วยงานมันพ่อมีอยู่หรอกมันเปิดดอกมือนี่ก็สิไปพุ่นได้ไปมันจ่าชิลีเขาว่านะ
ว่าเป็นงานรับหมดเหรอ
เออ บ่พอบ่เป็นหมายครับว่า งานล้ำเดียวงานหยังสนะ โอ้ยก็บ่หวานแล้วมาถามเจ้าว่าซั่น
คือนั่น
เอามาว่าเนี่ยนะว่าซั่นเอาเอาพอจัดยาให้ไปกิน บาดหมอกะเวแพทย์กะเวเว้าพี่ กินจนตายเบาหวานเด้อเอาเด้อเจ้าเป็นเจ้ากินจนตายตายแล้วจังเศร้ามีฉะนั้นเบาหวานนี่พี่น้องเอ้ย
กินจน เออ
เอ่อ
จะคิดว่าสิเศร้า
อ่า คุณหมอใหญ่ เพิ่นเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีเพิ่นบอกว่า เบาหวานนี่ มันบ่เป็นหยังอยู่น้ำเฮาได้
อืม
ขอให้เฮารักษาสุขภาพ หนึ่งละ มันออกกำลังกายสองอย่ากินเผ็ดกินมัน
อ่า
สองให้มันตรวจ เลือด ฟังผลเลือดกินยาถูก ต้องตามที่เพิ่นนัด ถึงเวลานัดก็ไปนัดมันก็อยู่นำเฮาได้
อืม
แต่ว่าส่วนพ่อนี่ต้องเสียไปล่ำส่งดวงวิญญาณในคนนี่เพิ่นนี่เป็นอย่างเราเป็นโรคเบาหวานตายอายุเท่าไหร่แล้วแปดสิบแปดโอ้
โอ้
เลยแปดสิบแปดอยู่
ขบุญแล้วตัวดี
เมื่อมันกระบุญละตัวสนองมีฉะนั้นพวกเป็นเบาหวานให้กำลังใจกัน
เออ
พอนี่เป็นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย เอ่อ ห้าสิบ แต่อายุห้าสิบเอ็ดไปเป็นพร้อมกันกับเฉลิมพล
บ่
ปีเดียวกันเลย
แสดงว่าเป็นรุ่นผม
เออ
เป็นรุ่นผมอีก
เป็นกันนี่ฉะนั้นยืมกันได้ พยายาม
เป็นมาโดนกันบ่ใหญ่
ว่าโถ สามเก้าผมเป็นน่ะ
นี่นี่แหละ ฉีดยา
เดี๋ยวสิ
พ่อนี่บ่ทันฉีดดอก
ไว้ยังยัง ยังนั่นอยู่ ยังบ่ทันแก่ปานใด
บ่ทันแก่
ฮะ
แต่แต่พ่อแม่อยู่เฮียนนั่นแก่แล้ว
นั่นฉีดยา
สีแดงนั่นนะ
นั่น โอ้มัน
เอา มีฉะนั้นให้กำลังใจกันบ่เป็นหยังดอกเป็นโรคนี่ก็โรคท้องถิ่นคือเพิ่นว่านี่ล่ะ
โรคโรคท้องถิ่น
โรค
โรคสังคม
โรคประจำท้องถิ่น
โรคสังคมแต่ขนาดหมอยังเป็นไหม
เออ แม่น
พี่มาพี่คนหนุ่ม
ตีตีออกตีออก
เอา
ตีออกตีออก
เขาบ่เอาทางนี้ลงบ่ครับ
มันอันนั้นมันหิวไหมมึงหิว
นี่ไม่ไม่หิวเออ
โอ้ยเดี๋ยว
อยากมีคน กลัวได้ไหมเว้ย
อันนี้ นั่น
นั่น
เอาน้ำมาใส่นี่บัดเนี่ยเดี๋ยว
ตัวตัวนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่น ตัวนี้ให้พี่
ตัวนี้พอดี
เอา อันนี้
ไงนะย้อนฝากมาให้
<laughs>
เราผมสั่งเออเพิ่นจะได้ทำอยู่ว่า
โอ้
เออ
อู้คือหนัก เต็มดีเนาะครับ
มันดี เออมันดีไง
สวยงาม
ฮะเออ
เอา เอาเอาเลย
เอานี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวบ่เอาก็ได้ดอก
หัวไปนี่ อายุ
โอ้มีทางออกเลย
ทางออกตัว